Just a young gun with a quick fuse. I was uptight.
สวัสดีครับ ผมจากร้านสกู๊ตเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถสกู๊ตเตอร์ หนึ่ง คันนะครับ ที่ทางร้านจัดทำให้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นแบตสามลูกนะครับ ล้อ สิบ นิ้วนะ คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เห็นเด่นชัดเลยครับ คือสีครับ สีเขียวจากลงจากร้านนะครับ พ่นให้ใหม่นะครับ ทำสีให้ใหม่ พื้นทำใหม่ครับ คันเร่งบอกโวลต์ไฟนะครับ นะครับ ตัวล็อกครับ เห็นชัดเลย ทองนะครับ สองตำแหน่งครับ ดุมล้อครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ยึดได้สองจุดนะครับ หรือจะยึดมากกว่านี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ยึดได้นะครับ ตรงนี้ก็ยึดได้ อ่า ตะกร้าครับ บังโคลนใหญ่ครับ ครับ ใส่ได้เลยครับ ไม่ติดด้วย ตะกร้าหลังครับ ไฟเบรกทำงานได้อยู่นะครับ ปกติครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ คอนะครับ จะไม่เหมือนรถสิบนิ้วทั่วไปนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าคอจุ่มครับ พับได้ปกตินะครับ นี่มีตัวกันกันหลุดนะครับ ใส่ให้ด้วย คันนี้ เป็นดิสหน้าด้วยนะครับ นี่ครับ ทำงานใช้งานได้จริงนะครับ ครับ ทุกอย่างทำงานได้จริงครับ อันนี้นะครับเป็นแตรครับ เป็นสวิตช์ control แตรครับ นี้เป็นเปิดปิดไฟนะครับ สปอตไลท์ด้านนี้ครับ อยู่นะนี่ครับปั๊บคันนี้ก็พร้อมเดินทางครับ สู่จังหวัดประจวบแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ทางร้านยินดีทำให้นะครับครับ ดูโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ คอจุ่มครับ ดิสหน้าครับ ดุมล้อหน้าหลัง ตัวล็อกทุกจุดครับ คันเร่งโวลต์ เบาะสีน้ำตาล บังโคลนหลังใหญ่ อ่า ไฟสปอตไลท์ครับ นี่ครับ รูปทรง โอเคครับ ขอบคุณครับ